สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตต้นมะเขือนะคะ มะเขือพวงที่เอายอดมะเขือเปราะมาเสียบยอดค่ะ ซึ่งได้ทำการแกะถุงออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาติดแล้วนะคะ เพราะว่ามียอดใหม่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ กิ่งนี้ก็ติดแล้วค่ะ กิ่งนู้นก็ติดค่ะ เหลืออีก1 2 3 3ยอดนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะถุงทีค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็รอลุ้นให้เขาเกิดผลนะคะ เป็นการเสียบยอดมะเขือเปราะบนต้นมะเขือพวงค่ะ ให้มี2ชนิดใน1ต้น หรือว่า เพื่อนๆจะทำให้มีหลายชนิดก็ได้2ชนิด3ชนิดก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆค่ะ ซึ่งวิธีนี้ทำได้ผลค่ะ เพราะว่ามีได้ทำเอาไว้แล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ทำ ต้นแม่เป็นต้นมะเขือเปราะเหมือนกันค่ะเป็นต้นมะเขือพวงเหมือนกันค่ะ แล้วก็เสียบยอด 2-3 ชนิดค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็สามารถเลื่อนเข้าไปดูกันได้นะคะ ต้นมะเขือพวงค่ะ ต้นมะเขือพวงเสียบยอดบนต้นมะ เอายอดมะเขือเปราะมาเสียบยอดบนต้นมะเขือพวงค่ะ โทษนะคะ <laughs> พูดผิด ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก ลูกเสาวรส กินอร่อยค่ะ ลูกเสาวรส แปลงนี้ที่ได้ทำการ พรวนดินใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้โรยเมล็ดกวางตุ้งค่ะ ต้นกล้าเกิดเพียบเลย พอเขากำลังเกิดทีนี้ข้าวฝนค่ะ ฝนตกหนักมาก ก็มีบางส่วนที่ว่าตายไปนะคะ บางส่วนก็รอด ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้โรยเมล็ดทีค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาชุดนี้ไปย้ายไปฝั่งนี้ค่ะ ฝนตกหนัก ผักเป็ดญี่ปุ่น ตรงนี้ได้ทำการโรยเมล็ดผักชีค่ะ เมล็ดผักชีนะคะ เกิดไม่เยอะค่ะ หรือว่าเขาอาจจะเกิดเยอะก็ได้ แต่ว่าโดนฝนหนักมาก ตกทั้งวัน ตกทั้งคืน ตก แบบหนักมากๆ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งที่ได้ โอ้ย อันนั้น รากเขา ที่ได้ ตัดเอา ยอดเขาไปกินค่ะ แล้วทีนี้มีก้าน เอาก้านก็มาปักค่ะ เป็นผักบุ้งที่ได้ที่เขาแถมมาจากในที่ได้ซื้อส้มตำมากินนะคะ แล้วทีนี้เขา ก็นำมาปักได้ เกิดได้นี่สามารถเก็บไปกินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็เด็ดไปกิน พอเราเด็ดไปกินเขาก็แตกไข่ขึ้นอีกค่ะ 2-3 ยอด ในหนึ่งต้น อันนี้ ผักเป็ดสีแดง แครอทจะลงหัวไหมนะ นี่แครอท ต้นนี้ก็แครอท มะเขือค่ะมะเขือของพี่ยาค่ะของช่องพี่ยาเกษตร ของ ช่องพี่ยาช่องเกษตรพาเพลินค่ะพี่ยาได้ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ ช่องพี่ได้ทำการเกี่ยวกับ เกษตรค่ะหรือว่าจำหน่ายจำพวก การเกษตรพวกเมล็ดผักหรือว่าต้นกล้าผักต่างๆนะคะถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อไปทางช่องทางของพี่ยาได้นะคะช่องเกษตรพาเพลินค่ะพี่เขาปลูกผักงามมาก วันก่อนบีได้สั่งเมล็ดพันธุ์ผักของพี่มาช่วยอุดหนุนค่ะครั้งหนึ่งแล้ว แคค่ะได้เด็ดยอด ไปทานกับน้ำพริก ต้นนี้ ลูกออกเป็นพวงเลยค่ะ มะเขืออะไรคะพี่ยา กินอร่อยค่ะกรอบมาก เป็นพวงเลยค่ะเดี๋ยวก็เก็บอีกอะค่ะ ขาวๆเล็กๆ นี่ ถึงต้นเล็กไม่ใช่ถึงลูกเล็กแต่ก็อร่อยนะคะกรอบมากๆเลย อันนี้เป็นผักปลังค่ะบีได้เด็ดยอดมาปักเอาไว้ค่ะเผื่อว่าเขาจะเกิดนะคะ เพราะว่า ช่องของพี่ต้อมพี่เขาสามารถ เด็ดยอดทุกชนิดมาปักชำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเพาะเมล็ดค่ะไม่ว่าจะเป็น พืชผักต่างๆพี่เขาก็สามารถเอายอดมาปักชำได้ค่ะ ช่องพี่ต้อมรักการปลูกนะคะ พี่เขาจะคอยแนะนำคอยสอนน้องคอย แนะนำสิ่งดีๆให้น้องๆตลอดเลยค่ะ อันนี้เป็นดอก หงอนไก่ค่ะ ดอกหงอนไก่ของคุณแม่แม่ปลูกแม่ชอบ นี่ค่ะ ดอกแคเตีย ดอกเกิดเยอะเลย นี่นี่ นี่ แล้วก็ เป็นเมล็ดผักแล้วด้วย นี่ เป็นแล้วหนึ่งขวัก แล้วก็จะได้ เพาะจากเมล็ดแล้วค่ะ ตอนแรกกะว่าจะมาชำก็ไม่ได้มีเวลามาชำค่ะ ชำจริง งานเยอะ ผ้าเยอะมากๆ ตรงนี้ได้โรยเมล็ดหอมแย้เอาไว้ไม่เกิดค่ะ ยังไม่เกิด โดนฝนเสียก่อน ผักขึ้นช่าย อันนี้เป็น ผักเบี้ยค่ะ ผักเบี้ยนี้กินดีมีประโยชน์เป็นยานะคะ ดอกไอ้นี้ไอ้ อะไรนะ อันนี้ ผักชีละ ผักชีใบเลื่อย <laughs> ขี้ลืม แล้วก็ ต้นนี้เป็นต้น พริกไทยค่ะ พริกไทยดำ ปลูกเอาไว้ในกระถาง ปลูกไว้ในเข่งค่ะ ในเข่ง พริกไทยดำ ต้นพริก ต้นพริก ติดลูกแล้วค่ะ แต่ว่าใบของเขาเริ่มจะช้ำนะคะ เพราะว่าโดนฝนเยอะเกิน ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากค่ะช่วงนี้ เริ่มติดดอกติดผล พริกขี้หนูค่ะ นี่ใบของเขาโดนฝน อันนี้ต้นเนยถั่วค่ะ ต้นเนยถั่วที่ช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งมาให้นะคะ มีอันนี้ด้วย หอยทาก เริ่มเป็นดอกค่ะ เริ่มเป็นดอกชุดใหม่นะคะ ชุดแรกเป็นแล้วทีนี้เขาร่วง อันนี้เป็นชุดใหม่ค่ะ ยอดประมาณนี้ ต้นประมาณนี้สามารถตัดยอดหรือว่าชำกิ่งได้ยังคะพี่ต้อม ช่องพี่ต้อมรักการปลูกนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปชมกันได้ค่ะ เริ่มเป็นแตกยอดใหม่ขึ้นมาสวยเลยค่ะ ปลูกเอาไว้ในเข่งเหมือนกัน พี่ได้ส่งกิ่งพันธุ์มาให้ปลูกนะคะ เริ่มแตกเกิดดอกใหม่ค่ะ จุดนี้ถ้าเขาไม่โดนฝนก็ขอให้เขารอดนะคะ จะได้กินผลค่ะ ปลากัด นี่นั้น เพาะพันธุ์ปลากัดของน้องบิ๊ก มะระ เป็นดอกแต่ว่ายังไม่มีผลยังไม่ติดผล ปลูกเอาไว้ในกระถาง ปลูกเอาไว้ในกระถางค่ะแล้วก็บนฟุตบาทบ้านเป็นปูนค่ะเป็นปูนนะคะแล้วก็เอากระถางมาปลูกแล้วก็เอาดินล้อมไว้ ซึ่งตรงนี้เป็นฟุตบาทบ้านค่ะ ต้นผักต้นพืชทุกชนิดต้องใส่กระถางนะคะแล้วก็วางบนฟุตบาทบ้านค่ะแต่ก็ได้กินนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าพริก มะละกอเขาเกิดเอง ฝนตกหนักมาก อันนี้เป็นต้นกล้าพริก เดี๋ยวให้ฝนหยุดตกแล้วก็ค่อยย้ายลงปลูกในกระสอบหรือว่าลงบนดินค่ะสองต้นนี้เป็น กล้า พืชเศรษฐกิจค่ะพืชสมุนไพรสองต้น เขาโดนฝนเหลือแค่สองต้นเองค่ะ ฝนโดนฝนเยอะก็ไม่ดีนะคะอันนี้เป็นผักแว่นแก้ว ต้นกล้าเสาวรสค่ะเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจมา เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจมาขุดไปปลูกได้นะคะชุดนี้ที่บีได้ส่งเมล็ดพันธุ์ไปให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะส่งไปให้พี่ต้อมแม่น้อยแล้วก็ เพื่อนๆอีกหลายคนนะคะชุดนี้อร่อยมากค่ะเสาวรส ชมาเมเปิ้ล ชำเอาไว้ทั่วบ้านเลยค่ะ เกิดง่าย ต้นนี้เป็นต้นส้มจี๊ดค่ะส้มจี๊ดของพี่ต้อมเหมือนกันนะคะช่องพี่ต้อมพี่สาวที่น่ารักค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ